ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่องค์พระธรรม ขอนอบน้อมแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมแด่องค์พระสงฆ์ กราบคารวะระลึกถึงพระคุณและขอโอกาส พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเพื่อนภิกษุสามเณรที่เคารพทุกรูป ขอเจริญพร ศรัทธาญาติโยมผู้ใฝ่บุญทั้งหลาย เอามือลงเด้อไป เอาพวกหมู่เฮาเนาะ พากันมากินเนาะ เออ มากินบุญ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระราชพระราชธรรมโสพล เออ เพิ่นอายุหกสิบห้าปี จักเดือนหรือ เดือนเดียว เออ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเพิ่น เพิ่นสร้างบารมี เพื่อเพิ่นสิได้เป็นเจ้าคณะจังหวัด เออ บ้านนี้บ้านนี้บ้านเกิดเพิ่นบ้านนี้ เพิ่นก็เที่ยวมาซอง เที่ยวมาเบิ่งมาแง่ง ลูกหลานบ้านเกิดเพิ่น เออ แต่ว่าลูกหลานบ้านเกิดเพิ่นน่ะไปบวชนับเจ้าคนหรอวะ เออ บวชนับเจ้าคน นี่แต่ลูกหลานบ้านผู้อื่น ผู้เฒ่าผู้ละคนก็ยังถือโตอยู่ โอ้ยเจ้าคณะจังหวัดแต่กี้ก็ไปลูกไปหลานเฮาตลอดไปว่าเราเลยเป็นใต้ก็เราก็แล้วว่า เพิ่นบอกเคารพ เพิ่นว่าเป็นลูกหลานเพิ่น เพิ่นถือว่าเพิ่นเกิดก่อนได้ผู้ละคนน่ะผู้เฒ่าน่ะ บวชก็บวชได้หันทายใหญ่ๆ โอ้ยแต่ลูกหลานเขาได้รับแต่คณะจังหวัดก็ดีเสียไปว่าเราดูต่อไปเขาหรอก กับบารมีเพิ่นบวชเนาะจนเพิ่นได้เป็นเจ้าคณะจังหวัด ถ้าเพิ่นบ่ดีไผสิไปแต่งตั้งเพิ่น ให้เจ้าของมาบวชเบิ่งที่เราพูดเป่าเก่งๆนะ ผู้ดูถูกก็เป็นลูกเป็นหลานนั่น ก็ฮู้อยู่หรอกว่าหลานนั่น กระโดดในทิฏฐิน่ะกราบเพิ่นแน่ มือมันสิกูดอยู่บ่ ฮู้อยู่หรอกว่าเป็นหลานนั่นเพิ่นบุญหลายกว่าเฮา เออ ถ้าบุญบ่หลายเพิ่นจะได้เป็นพระบ่ นักเลงแต่บ่เจ้าของก็ดี ถ้านักเลงปานนั้นก็มาบวชแข่งกันเบิ่งก็ติล่ะ บ่เฒ่ามากบ่สิตายมากบ่บ่ คือบ่เห็นว่ามึงอย่านิมนต์พระเด้อบ่ล่ะบ่เปลือก เอาลูกเอาหลานน่ะสวดเอาเองโลด คือบ่ว่าซะ เออถ้าผู้ใดบุญหลายดีก็จึงสิได้เจ้าคณะจังหวัด อืม แต่ว่าเพิ่นไข่ก็ซอกกระแทกมานี่หกสามปีแล้วล่ะ ตอนนี้โตนเบิดจอยเบิด เออ เมื่อคืนก็เลยขอขอบารมีเพิ่นว่าเป็นหยังเพิ่นจึงป่วยสตาเพิ่นเหลืออยู่สี่เซน แต่ยังไข้อยู่ว่าเหลือแต่หันเมื่อย มื่อนี้ต้องพาตรวจน้ำตัววิญญาณก็มาหลายๆเฉพาะลังเมืองก็มานั่งนี่เฉพาะลังเมืองก็มานั่งฟังเทศน์นำเดี๋ยวนี้ เฉพาะลังเมืองร้อยเอ็ดนะ อัน เตรียมคู่ให้เด้อสิบสองคู่ น้ำที่ตรวจนะ ต้องพาหลวงพ่อ สะดอกคอคักๆเบิ่ง ให้พยังพึ่งพึ่งเมืองบานนี้ ระวังเด้อพระเนรขี้ขานบานนี้หลวงพ่อจะมาจะมาจะไม่เคาะหน้าผากกันแล้วบาดนี้ <laughs> ยกเขาไม่หยังหรอกพี่ พูดเอาไว้ทั้งพูดแล้วพูดพูดทั้งหลังพูด พระก็มาบอกว่าพระ เป็นตาช่างพระลูก ใส่อะไร เลขา เจ้าคณะอำเภอหนองบัวฮี พูดเอาไว้ทั้งมุมพูดเอาไว้ทั้งมุมพูดละสิบสองคู่เอาคู่ใหญ่กว่านั้นแน่ ที่ที่หดคู่ ยกไปพูดละสิบสอง จะมาจอบเอาเบอร์ได้ซุ่มบุรี เจ้าคะแนนสูสิบสอง ผู้มันจอบโจทย์ ถือมานั่งเสยอยู่พลคน มันได้บ่หลาย ได้เศร้าบาทหนึ่ง ได้เศร้าบาทหนึ่งก็สิ ท่านน้ำเฮาแน่ก็บ่ได้ มันไม่หลายคนนี้ก็ในตี้ ถ้าบ่ได้หลายก็สิบ่ไปท่านน้ำเฮาได้เพิ่น เออ เอาก็จังซี่แล้วบารมีบวช นี่เราบารมีบวชพระ เออ เว้าหยังก็ศักดิ์สิทธิ์เบิดซั่นติ บอกให้บวชเราบ่อยากบวช สอนลูกก็สอนบ่เป็น มันก็นั่งจมพูดพูดอยู่กับสมน้ำหนามันเนี่ยมันถูกกระลูกมันนะ ถึงสันติล่ะ จะว่าไผก็อยากได้บุญเบิด ไผก็อยากได้ดีเบิดนบเอาเบิดหันได้แต่นบเอา ให้เฮ็ดเอาหันบ่เฮ็ด ให้เฮ็ดจังไดให้มีศีลก็บ่เอา ศีลหาเด้อบ่ได้ดอกได้แต่ศีล ได้บ่ละเท่านั้น ไรแล้วบ่ไรแล้วแล้ว เท่านั้นเด้ได้ศีลหยังขณะได้ศีลสามกับศีลสี่ มีแต่จังสั่นที่เราอ่ะมันก็เลยบ่มีบุญ ให้เอาศีลแปดก็บ่เอา ผู้ละคนกันผัวไปรักษาศีลแน่ก็ ไปตายในวัดบอกข้ามึง มึงฆ่าได้ศีลของนี่แตกบ่ เมียพี่บ่า ผัวพี่บ่าก็พี่กันเด้ ไปละวัน ก็ไปตะลุโมเข้าไป มึงไปบ่เท่ามันมักพระหรือวิหาร ประกอบนี่ก็เลยไม่ถึงไม่มักพระ พิดกันย้อนพระ อืม หาเอาสติบุญ หาก็บ่ยากหันบ่อยากหา ได้ก็ได้ง่ายง่าย หันบ่อยากเอา อยากเอาแต่บาป นั่งอยู่เฮือนก็ให้มันได้บุญ เฮ็ดจังไหนจึงสิได้บุญนั่งอยู่เฮือน อย่าผิดกันเถียงกัน ลูกแค่ไหนเครียดก็จะไปป้อยบักห้าตำ ภาคขัว ห้าแกงจะไปเอิ้น บักใส่ข้อทั้งข้ามหักข้อมึง บักเศรษฐี บักร้อยล้านจะตัวดาดู อันนี้บ่เราห้าขัวห้าต่ำเอิ้นแต่แนวบ่ดีแต่ใจเจ้าของ ปากบ่ดีเอง ถ้าเฮ็ดได้แล้วจะได้มันก็ได้ได้บุญนั่น ว่าแต่เฮ็ดถือกันบอกว่าอยากได้เราเงินก็ได้นั่น มันเฮ็ดบ่ถือ ขี้ที่กับขี้ที่ ใส่บาตรกล้วยสองหน่วยอธิษฐานเป็นชั่วโมง สาธุเด้อถือเบอร์เด้อเบอร์หนึ่งเบอร์สิบเด้อ ให้ผัวเบาง่ายเด้อ ลูกมันมึนกับให้เศร้าเด้อ กล้วยสองหน่วย จะเป็นขาดคน อย่าที่ไปขอยากปะนั้นได้ยินบ่ ผู้ใดหูว่าดวงชะตาบ่ดีโชคบ่ดี เท่ากับเฮ็ดดีซะที่เรามือนี้ เฮ็ดดีจังไหนบ่นี่สาธุเด้อผู้ข้าจะเอาศีลห้าก่อนมือนี้